สวัสดีค่ะมาพบกันตอนเย็นๆแบบนี้นะคะช่วงนี้บอนสีกำลังสวยเลยค่ะเพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเปิดคลิปด้วยง้าวสุรเสนนะคะอันนี้จะเป็นไม้โบราณใบยาวนะคะแล้วก็ก้านดำค่ะ นี่ พอเขาหัวแก่จัดๆเขาก็จะกัดเป็นขาวชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ ตอนเขายังไม่แก่จัดจะเป็นสีนี้เขียวขาวนะคะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูต้นแม่เขานะคะ หัวใหญ่มากอันนี้ง้าวสุรเสนเหมือนกันค่ะเป็นไม้ที่ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะคะต้นนี้สูงอยู่ที่ประมาณ2ฟุตกว่าๆแล้วค่ะพอหัวแก่จะจัดเนี่ยเขาจะใบยาวมากแล้วก็จะออกใบหยักขึ้นนะคะแล้วก็ผิวๆก้านแข็งใบแข็งค่ะตอนนี้สีเขายังกัดไม่สุดนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งลงหัวไปนะคะแทงใบมาใหม่ อีกหน่อยเขาก็จะออกเป็น กัดขาวชมพูเยอะขึ้นนะคะ เป็นเพชรบุปผาแต่ว่าเขาจะกัดสีอีกนะคะอันนี้ยังกัดไม่สุดนะ เพชรบุปผาก้านดำเหมือนกันนะคะที่บ้านนี่ชอบมากเลยไม้ใบยาวแล้วก้านดำๆแบบนี้นะคะรู้สึกว่าเขาแข็งแรงดี ต้นนี้ค่ะหลังจากทิ้งใบไปนะคะลงหัว ก็แทงใบมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเขาชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวค่ะ สวยนะคะสวยมากก้านดำเหมือนกันค่ะที่บ้านเนี่ยจะมีก้านดำเยอะเลย อันนี้ชื่อน้องข้าวโอ๊ตน้องข้าวโอ๊ต อันนี้ธาตุบางแก้วค่ะธาตุใบบางแก้วจะสวยดีนะคะใบจะใหญ่แล้วก็มี จุดขาวจุดแดงนะคะสวยเลยอันนี้ก็ก้านจะออกแบบดำๆนิดนึง ก็จะเป็นมัคควานรังสรรค์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าผสมนะคะ ผสมกระถางหนึ่งมีสองสายพันธุ์3สายพันธุ์อย่างนี้นะคะก็ใส่รวมๆกันไว้ จะเป็นลูกไม้ค่ะ ใบจะออก โทนชมพูนะคะกลางจะเป็นชมพูแบบนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะพระโมคคัลลานะทิ้งใบไปนะคะลงหัวไปหลายเดือนเลยอ่ะตอนนี้โผล่มาใหม่ใบใหญ่มาก แล้วก็สีสวยมากเลยค่ะพระโมคคัลลานะ แล้วก็อันนี้เป็นบอนโบราณนะคะ นี่ก็จะเป็นนินเอกค่ะ ก้านจะออกสีน้ำตาลนะคะสวยมากเลยเป็นทรงใบยาวๆนะคะสะโพกกว้าง น้องคนนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ขุนศรีคชคงค่ะเขาจะกัดนี้นะคะเขาโตเต็มที่เขาจะกัดสีนี้หมดทั้งใบเลย สีโคชโคง ตอนนี้ฝนลงเม็ดปล่อยๆมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาแนะนำหนึ่งต้นค่ะเพิ่งได้มาใหม่ น้องชื่อว่าอึ่งสยามค่ะ น่ารักมากเลย เป็นออกใบกลมๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดชมพูค่ะ สวยมากนี่ค่ะ อึ่งสยาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ ชื่อว่า เดี๋ยวขอดูชื่อนิดนึง เท้าหัสกรรม ต้นนี้ชื่อว่าเท้าหัสกรรมค่ะ แต่ว่ายังไม่มีจำนวนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู อันนี้จะเป็นลูกไม้ ลูกไม้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งปันนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาขอที่ราคา 50 นะคะ ถ้าปลายทางอยู่ที่ 60 ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0818086229 นะคะ ส่ง DHL ค่ะ ทั่วประเทศ ก่อนจะไปดูไม้แบ่งปันนะคะ พามาดูทองพันช่างค่ะ อันนี้จะเป็น กัดเต็มฟอร์มแล้วจะประมาณนี้นะคะ นี่เลย ตอนนี้เขากำลังออกดอกอยู่นะคะ ทองพันช่างสวยมาก จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ใบจะออกผิวๆนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย นี่ก็จะพามาดูกระถางละ100ก่อนนะคะ กระถางแรกอันนี้นะคะ เป็นกระถาง6นิ้ว ชื่อว่าหทัยสยามค่ะ กระถางนี้จะมีอยู่2ต้นนะคะ หทัยสยาม สวยมากค่ะ ดูสีสดมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นสีปาดนะคะ สีปราด อันนี้ยังเป็นกระถาง4นิ้วอยู่นะคะ แต่หัวโตแล้ว สีปาดกระถางละ100เหมือนกันค่ะ รากเยอะแล้วนะคะ ไปถึงเปลี่ยนกระถางได้เลย แล้วก็จะมี ชายชนค่ะ กระถาง5นิ้ว100บาท มี2ต้นนะคะ แล้วก็มีทองพันช่างค่ะ ทองพันช่าง100เหมือนกันนะคะ มี2ต้นใน1กระถาง กระถาง5นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นง้าวกวนอูนะคะ กระถางนี้มี2ต้นเหมือนกันค่ะ ง้าวกวนอู จะส่งใบยาวนะคะ สวย2ต้น100บาท แล้วก็มีต้นนี้แต่เป็นลูกไม้นะคะ ใบออกกลมโทนสีชมพูนะคะ ต้นนี้กระถางนี้จะมี2ต้นนะคะ100ค่ะ อันนี้จะเป็นกระถางละ50นะคะ จะเป็นสีกาญจนาค่ะ กระถางนี้มี3ต้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใบไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยเด็ดใบทิ้งไปต้นละ50กระถางนี้มี3ต้นเลย อันนี้นางไหมค่ะ นางไหมกระถาง4นิ้วเหมือนกันนะคะ50บาท ปีกกินรีค่ะ ปีกกินรี50เหมือนกันนะคะ กระถาง4นิ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำโชคค่ะ น้ำโชคจะเป็นป้าย ออกแดงนะคะ แดงอมชมพู น้ำโชค50ค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวเอามาดูข้างนอก นี่ค่ะ50 บาทกระถาง4 นิ้วค่ะ สีจะออกแบบว่า เข้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้นนี้จะออกใบกลมกว่าเป็นลูกไม้เหมือนกัน เดี๋ยวมาส่องข้างนอกนี่ค่ะ จะเป็น นะคะ เป็นป้ายๆแบบนี้นะ50 บาทค่ะ กระถาง4 นิ้ว แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าชื่ออะไรนะคะจำชื่อไม่ได้ กระถางละ50ค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นปลาบู่ทอง กระถางนี้จะมี3ต้นนะคะ50 บาท ต้นนี้50นะคะ ชื่ออะไรเนาะจำชื่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ต้นนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ กระถางนี้จะมี2ต้นนะคะ ต้นนี้ขอที่ราคา90ค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ กระถาง4 นิ้วเหมือนกันจะมี1ต้น ต้นนี้ขอที่ราคา60 บาท เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่นะคะ ต้นนี้จะชื่อว่าเทพอารีค่ะ ปลายใบเขาจะเป็นมนๆแบบนี้นะคะ สีสวยนะคะ ใบเขาจะหนาแล้วก็ก้านสีดำนะคะ กระถางนี้จะอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วเนาะ รากเยอะมากค่ะ ไม้มีหัวแล้วนะคะ หัวโตแล้ว ต้นนี้ถ้าเพื่อนๆรับนะคะ เทพอารีขอที่ราคา200ค่ะ อาทิตย์อุทัยนะคะ เพื่อนๆรับขออยู่ที่ราคา60ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่เขากัดสีเยอะกว่านี้นะคะ อาทิตย์อุทัยถ้าเขาโตขึ้นสีจะกัดประมาณนี้เลยค่ะ สวยมาก ที่แบ่งจะเป็นกระถางเมื่อสักครู่นะคะ60แต่ถ้าเพื่อนๆชอบ ต้นนี้นะคะ ขอที่ราคา70ค่ะ อาทิตย์อุทัยต้นเมื่อกี้60อันนี้70นี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ มีอยู่6ต้นใน1กระถางนะคะ กระถาง5นิ้วต้นนี้สูงประมาณฟุตกว่าๆแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆรับขอที่ราคา110 บาทค่ะ ควันรังสรรค์ต้นนี้ราคาถาง 5.5 นิ้วนะคะ มีอยู่1 2 3 4 5 5 ต้นค่ะมัคควานรังสรรค์120 บาท ต้นนี้จะเป็นฮกหลงนะคะ ราคา35ค่ะ กระถางนี้จะมี2ต้นนะคะ กระถาง4นิ้ว35 บาท เจ้าปอแก้วต้นแม่นะคะ จะเป็นสีแบบนี้เลย ใบจะออกทรงกลมๆแล้วก็ใบใหญ่นะคะ เป็นไม้ฟอร์มเตี้ย เจ้าปอแก้ว อันนี้คือต้นแม่ จะมีบอนกระดาษด่างค่ะ ไซส์นี้กระถาง4นิ้วนะคะ สูงเกือบฟุตนึงแล้วค่ะ ขออยู่ที่ราคา60นะคะ มี2ต้น นี่ค่ะ รับ2ต้นเลยก็ได้นะคะ ต้นละ60 บาท นี่ค่ะ ด่างสวยเลย หน้าต้นใหญ่ อันนี้สูงมากเลยค่ะ สูงประมาณ เกือบฟุตครึ่งแล้วนะคะ ต้นนี้ถ้าชอบขอที่ราคา 100 นะคะ เพราะว่าต้นสูงค่อนข้างที่จะแพ็คยาก กระถาง 4 นิ้วเหมือนกันค่ะ กลับไปถ้าลูกค้าได้รับไปเนี่ย สามารถอัพกระถางได้เลย ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ ก็ขอแบ่งปันเท่านี้ก่อนเนอะ ถ้าเพื่อนๆชอบต้นไหนนะคะ ทักสอบถามกันมาได้ที่เบอร์ 0818086229 แอดไลน์ได้นะคะ ค่าส่งมีทั้ง โอนและเก็บเงินปลายทางค่ะ โอนค่าส่งอยู่ที่ 50 แล้วก็ปลายทางค่าส่งอยู่ที่ 60 ค่ะ ใช้ขนส่ง DHL นะคะ